มื้อนี้ได้รถใหม่ค่ะ มื้อนี้ได้รถใหม่ มาแกะยาง ออกรถใหม่ก็ยังขับบ่ทันเป็นปานใด โอ้ ก่อนงามแฮะ แน่นๆ ต้นใหญ่ก็ออกหลายอยู่จ้า ต้นน้อยก็ออกตามต้นล่ะ ต้นนี้ต้นน้อยก็ ออก อยู่ ยางสี่มีด ครับเหยียบตีนเจ้าของ หย่อยน้ำกลน แกะไปนะ ปีหน้าก็สิได้ขึ้นหน้าสูงนะ ได้เริ่มหน้าใหม่ปีหน้า โอ้ ยางสีมีด อยู่เอาบ่ จั่งซี้วะ
อืม
ขับยังบ่ทันคล่องอยู่ สำคนหัดรถใหม่ ถ้าปุ๋ยน้ำตั้งแต่ ตั้งแต่ฝนบ่ทันมาพู้น มากรีดก็ยังออกอยู่ ทาไว้นานแล้ว โอเค โอ้ยสวยแท้ หย่อยน้ำกรดเลยนะ กรีดแล้วหยอดเลย หน้าหนาวนี่ คือสิออกดีคักเด้อ ยางก็หน้าต่ำนำแหน่ ก้อนนี้ก้อนสุดท้าย สิเอาไป ไว้ก่อนมันหนักละ ก้อนสวยๆจ้า นี่มีแต่ก้อนสวยๆ รถใหม่ รถใหม่ครับยากแฮง แต่ใส่อันใส่เข่งใหญ่เนาะมันยุ่งยาก มันหนัก ซับนี่ก็เอาไปไว้ก่อน ไปจ้าพาไปแกะ มันจะค่ำก่อน